นี่ โอมากะอุ้ยข้าวกระเด็นค่ะเชฟ ข้าวกระเด็นค่ะ ลูกค้านั่งลงค่ะลูกค้า นั่งลง
ดูเชฟ
<laughs> ดูเชฟทำสิคะลูกค้า
โอมากาเสะอะคำเดียว
โอ้โหเลิศไหม อร่อยไหม อ่ะโอมากาเสะอีก อันนี้จะเป็นเมนูอะไรคะ
ปลาไหลย่าง
ข้าวหน้าปลาไหลย่าง อ่ะน้องอาข้าวหน้าปลาไหลย่าง น้องอาต้องหวัดดีก่อนไหม โอเค อ้าว นี่ โอมากะอุ้ยข้าวกระเด็นค่ะเชฟ ข้าวกระเด็นค่ะ ลูกค้านั่งลงค่ะลูกค้า นั่งลง
ดูเชฟ
<laughs> ดูเชฟทำสิคะลูกค้า
โอมากาเสะอะคำเดียว
โอ้โหเลิศไหม อร่อยไหม อ่ะโอมากาเสะอีก อันนี้จะเป็นเมนูอะไรคะ
ปลาไหลย่าง
ข้าวหน้าปลาไหลย่าง อ่ะน้องอาข้าวหน้าปลาไหลย่าง น้องอาต้องหวัดดีก่อนไหม โอเค
เละเอียด
อ้าว